ทำไมกูจะพูดไม่ได้ ก็มึงมันคือไอ้ลูกชู้ยังไงล่ะ
สนธยา
ไอ้ลูกชู้
ด่าไป
พี่บอกว่าหยุด
ไอ้ลูกชู้
ขอโทษพี่มาที่นี่
ไอ้ลูกชู้
สนธยา
ไอ้ลูกชู้
พี่บอกหยุดพูดเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยต่อยหน้าเลย
ขอโทษพี่มาที่นี่
กลับเถอะกลับวังหลังเถอะพี่ค่ะ
สุริยา
เป็นเรื่องเป็นราว
อย่าเรื่องเลยนะคะ
ดูดิดูดิ
มาช้าไปหน่อยถูกต่อยหน้า หมัดเข้าเบ้าตาเต็มเต็ม จะขอฟังลอย ลอยเล่มจะให้เต็มเต็มเป็นต่อ
สุริยา
เฮ้ยไอ้ลูกชู้ กูเป็นแชมป์จะขอตัดแต้มคนต่อ
พี่บอกให้ขอโทษพี่มา สุริยา หยุดเถอะไหมคะผมฉันขอร้อง
อย่าไปเลยไอ้สุริยัน ไอ้ลูกชู้
ไอ้ลูก
ไอ้ลูกชู้
ไอ้เตี้ย
หัวปรีดีแต่ปากจะเปิดแต่ฉากความชั่ว
ไอ้ลูกชู้
เตี้ย
มีของเห็นเรา ที่อยู่บนหัว
ติง
เวรกรรมไม่กลัวที่ก่อ
สู้ไม่ได้เลยวะ
บาปบุญคุณโทษคอยท่า จะเป็นปรัชญามารยา
ไอ้ลูกชู้
จมกลับสู้น้ำตา จะแพ้จะขาด ลงคอ
เอาเถอะ
หมดคนโง่ โง่พงาด
ด่าไป
กับมัจจุราชที่โร
ไอ้ลูกชู้
ไอ้เตี้ย
ไอ้ลูกชู้
ไอ้หมา
ไอ้ลูกชู้
ไอ้ควาย
หยุดเถอะไหมคะ บอกฉันขอร้อง
ด่าใครวะ
พี่จะสั่งสอนตัวเอง
สุริยันมึงกล้าต่อยหน้ากู
และแล้วการต่อสู้ครับ
วันนี้มึงกับกูมันตายไปข้างอย่าพูดอย่างนี้
ไอ้เตี้ย
อย่ามีเรื่องเลย
ไอ้หมาต้องเผา
อย่ามีเรื่องเลยสู้เขา ขอโทษพี่มาที่นี่ พี่บอกอย่าโทษพี่มาเลย